มึงไม่ชกกูวะนี่ไง หมีไล่เหรอ
มันไล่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 กูมันไล่กูอยู่
มึงตายนี่กูจะหามา
โอ้กูไม่ย้อนกูไม่หันกลับไปดูด้วยเอาดิ
<laughs>
กูวิ่งอย่างเดียวอะ แค่นั้นแหละ
หันไปนี่ตายแน่นอนเนี่ย
อุ้ยสัตว์มึงไล่กูไปถึงไหนเนี่ย
แหมที่กูยิงนี่เฮียมึงไม่ไล่แต่เอ้ย
เอาเหี้ย มาทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยยังดีนะมันตบเบาหน่อย
อันนี้หมีใหญ่หรือหมีเล็กนะ
มีเล็กมีเล็ก
อะไรก็นึกว่าหมีใหญ่
มีใหญ่ตบทีเดียวเกือบตายเหี้ย ไหนวะทางไหนวะ ทางนี้ป่ะ ไม่คุ้นเลยวะ เฮ้ยมึงตามกูไปถึงไหนเนี่ย
FC เหรอ
ไอ้เหี้ยเกิน
FC มึง มันจะมาขอลายเซ็นนะวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเกินไปหนุ่มเกินไป ทางไหนวะ เหี้ยมืดด้วยมองยากใช่ไหม เดี๋ยวกูทำไอ้นั่นไว้ดีกว่าทำไอ้ที่ฮิวมันทำ
ทำอะไร
ที่ไว้แปะฮิวอ่ะ
เฮ้ยเอาพันเพเหรอ
เออ
แบนเดดอะ
เออมันเป็นนี่เฮ้ย ถ้างั้นเจอหมีไอ้นี่มันก็ต้องอยู่ทางไหนวะทางนี้เหรอ เจอหมีต้องทางขึ้น ใช่วะ
กูรำคาญเสียงหมีอะไรเยอะ
ใช่วะ ใช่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 เออกว่าจะเจอ มึงตามกูลงน้ำมานะไอสัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่เลิกเลยสัตว์
มึงว่ายน้ำมากับกูนี่ไง
เออมามึงมากัดกับฉลามนี่ไอ้สัตว์ ว่ามีของมาฝากด้วยวัน เนี่ยอุ้มมาอยู่เนี่ยแบกมาอยู่เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยมีของมาฝากด้วย
อ๋อเฮ้ย
อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ แต่ว่านี้ฉันรักเธอ เจอกัน
อะไรวะ
ไปละปอนไปนอนแล้ว
โอเค
เอาว่าล้าไปนอนแล้วออกมา ไหนวะกูว่ากูทำได้อยู่ไอ้แปะๆเนี่ย อ๋อทำไม่ได้ยังไม่มีไข่มันต้องใช้ไข่ไก่แต่ได้ เออ
มันใช้ไข่ไก่เหรอวะเพื่อน
ไป เบอร์รี่แล้วไปล่อเสือกันล่อเสือเฮียเสื้อหมี
เติมก่อนเติมน้ำแบบ ไป
แบบนึง ขอเรียน skill ก่อนเพื่อน
ไปเดี๋ยวกูบู๊เดี่ยวเองเพื่อน เดี๋ยวเราแสดงเองเพื่อนรอบนี้
เอาเบอร์รี่ไปใส่ถังเลยให้มันไปกิน
ให้มันไปกินกูไปเก็บลูกธนูจากมันได้ปะ
อาจจะหายไปแล้ววันเนี้ย
นะ
มันหายไปแล้วล่ะปันเนี้ย ลูกธนูเกาะตามตัวมันหายไปแล้วล่ะ
นี่ มันยังอยู่ดิวะ
ในถังวะ
นั่นนะ ถังซาน กูยิงมันเลยได้ปะ
มานี่ เอ้ามันต้องใช้เบอร์รี่5 อัน
ชิบหายแล้ว
ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วอะ ตอนนี้โอ้โหยังขาดอีกอันนึงมีสี่
เออ
นี่ไอ้นี่เอาหาเรื่องเนี่ย เดินหาเบอร์รี่ดิ แถวนี้มีปะวะ ยังไม่มีใคร ตามเรา เสียงหมีนี่เหมือนเสียงคนๆอะไรเงี้ย
<laughs> เจอยังเบอร์รี่อ่ะ
เจอละเพื่อน
เวลี่คือ
เคลียร์หมีกูดิเพื่อน
กูยิงให้เพื่อน มีอยู่ไหน
เนี่ยหมีหลังกูเนี่ยตอนเนี้ย
มึงอยู่ไหน
ไล่กูอยู่เนี่ย
มึงอยู่ไหนอ่ะกูไม่เห็นมึงเลย อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยมึงเดินตรงมามึงเจอกูเลยนะเพื่อน
หลบเพื่อนหลบ
เออยิงมันยิงมัน เออยิงมันเพื่อนยิงมัน
อุ้ยหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล เรียบร้อย กินข้าวหมีมาเพื่อน
ไอ้หมีมันออกมาแล้วเพื่อนอุ้ย ไอ้เหี้ยมึงก็ไปกินเบอร์รี่ดิมจึงจะมาตีกูอีก
<laughs>
เหี้ยจะมาไล่กูเฉย สปาร์ต้า
กูยิงมันได้ปะหมีเนี่ย
ยิงมันมึงก็ฆ่าซวบมึงดิ
กูเดินไปได้ปะมันกินนานไหมเบอร์รี่เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน มึงเอาพวกมาขุดไอ้นี่ดิ
พูดเลย
เนี่ยกองดินน่ะ
โอเคเพื่อน นี่ไงได้ scrap เนี่ย scrap กระดินเนี่ย แล้วไงต่อ
แล้วก็ไปเลข6เพื่อน
เดี๋ยวกูลองยิงมันดูก่อน หมดประโยชน์แล้วก็ยิงแม่งเลย <laughs> เอ๊ะมันวิ่งกลับไปกินเบอร์รี่ต่อวะมันไม่วิ่งเข้าถ้ำวะ
เออ เหมือนมันล็อกไปตรงนั้นแล้วไง ถ้าเธอยังไม่มีใครจะนั้นเป็นแฟนเรา ไอ้ตรงนี้มันให้ทำอะไรวะ
ได้เบอร์รี่มาใส่ไหม
เอ้ยมันก็ไม่มีขึ้นอะไรนะ หรือเป็นพ็อปเฉย
ไม่รู้ว่ะ
ๆเออแต่ไม่เชื่อใจเลยแต่ ผู้ชายนี่พร้อมจะเจอ แต่กากลับมาค่อยยิงไก่
เฮ้ย
จับไก่
นี่จับผึ้งนะเพื่อนจับผึ้ง ต้องใช้อีกปะผึ้ง ไปเลี้ยงใช่ไหมผึ้งเนี่ย ใช่ไหมเอาผึ้งไปเลี้ยงใช่ไหม
ใช่เอาไปเลี้ยง
นี่ไงเบอร์รี่นะเพื่อน
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยนี่ไงเบอร์รี่
ไม่เอาแล้ว
นี่คืออะไรมีโซฟาตรงนี้ด้วยวะ คืออะไรวะ
ปลาอะไรวะ
โซฟาอยู่เพื่อน
ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ข้างล่างมันเดินลงมาเลย เดี๋ยวกูยิงธนูขึ้นไปมันก็จะเห็นกู
ล่างไหนวะ
เจอกูยังมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลย
กูยิงธนูขึ้นฟ้านะ
ไม่เห็นหาเลย
เจอยังเจอยังกูยิงธนูขึ้นฟ้านะ เจอยัง
นะ
นี่ไงตรงนั้นมีโซฟาด้วยข้างล่าง
ปลาอะไรวะ
นี่ไงโซฟา นี่
คืออะไรอ่ะ
ไงเบอร์รี่อย่างเยอะเลย
เออ
นี่พอไม่ใช้ได้สักเจอ
คือพ็อปอะไรนะ ไม่เห็นมีอะไรเก็บเลยวะ
ข้างบนนี่ป่ะ
มันต้องขึ้นข้างบนแหละแต่ว่าตรงนี้มันคืออะไรกันนะ
มันคืออะไร มันเป็นยังไง
มาจะ ดูเซ
ไปทางไหนเนี่ยไปรีเลย์หกอ่ะ
ตรงไปตรงขึ้นไป ตรงไปเลยเพื่อน
ตรงไหนเนี่ยมึงอ่ะ
ตรงเลยเพื่อนตรงเลยอ่ะ
มึงอ่ะ นี่เหรอ
นี่นี่ซ้ายซ้าย
ไม่เวียนก็บอกให้ตรง อยากหนึ่งหนึ่งธนูแบบ ไปไหนต่อ
เข้าถ้ำที่เพื่อน
ไหนว่าทำมองเหรอ
เออทำมอง
ไอ้ต้องใช้อะไรขุดเนี่ย ใช้ขวานเหรอ เฮ้ยว่ามันคมจังวะ เกินไปเปล่า อุ้ยกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย มีอะไรตรงนี้บ้าง มันขึ้นไปเลยรอข้างล่าง
เฮ้ย ขึ้นไม่เป็นอ่ะเด็มึงเคยขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
มึงชอบมึง อยู่กับไอ้นิวกุ้งเพื่อนรักเยอะไง
เฮ้ย
<laughs>
พูดเป็นเล่น
นิวกุ้งเพื่อนรักอยากเล่นเกมกับคุณ
ท้อเลยอะ
<laughs> นี่ไงประแจ
เออ
มันไปสับ สวิตช์อยู่ไหนวะ ไม่มีไอ้ลุงอยู่ตรงนี้เลยวะ มันนอนทำอะไรวะคุยกับมันได้ปะ
Buddy! Yeah, could you be an angel and help me out a bit? I'd owe you big time.
เนี่ยต้องพามันออกมาได้ไหม
I would have been a
ไป
ไอ้นี่ไงลุงนี่ไงเดี๋ยวลุง
กดคุยยังอ่ะ
กดแล้ว
เออกดคุยแค่นั้นแหละ6871
ลงได้ยังอะ
แล้วค้อนนะยังไม่มีค้อนเลย
คอนอะไรคอนหรือประแจ
ค้อนค้อน เพราะว่าแสดงว่ามึงต้องมีอะไรที่พลาดเก็บไปแน่เลย
เออแต่ประแจเก็บแล้วนะ
มันต้องกลับไปเลขสี่ ไปลองดูใหม่เออเลขสี่มึงได้เก็บแล้วปะ หรือว่ามีอะไร
จำไม่ได้มันไม่มีอะไรอันนี้คุณไปดูนะ
มันจะมีทุกอันไหมอ่ะ ไปลองไปดูสี่
เอ็นสี่เสร็จก็หมดแล้วใช่ไหม
อืมรอเอาค้อนอะแล้วก็หมดละ
เออเดี๋ยวกูไปรอที่
ค้อนแล้วก็
งั้นถ้างั้นกูไปรอที่เรือแล้วกัน
มึงต้องไปรอที่เลขสองเว้ย
ทำไมต้องไปรอเลขสองล่ะ
เพราะว่ามันต้องไปเอา โอ๊ย
เอ้ย โหดเกิน เอ้ายิงโดนไอ้ป๊อก เอ้ยเจ็บปะเพื่อน
ไอ้เหี้ยละ
อ่ะเจ็บปะ
เจ็บก็เหี้ยละ
อ่ะไม่เข้าอ่ะกูเปิดก็ว่ากูเปิดยิงเพื่อนอยู่นะ เลือดไม่ลดอ่ะ
อืม
ที่กูจะยิงหมีจะดมมันเฉยเลย
ทางไหนวะเนี่ย
เออ
ได้เห็ดมาละเห็ดทัฟเฟิล
เห็ดสดปะเพื่อน
เอ้ย สดเด็ดสดสดสดจัด
เฮ้ยกูแก๊กเอากูแก๊ก ชิบกูอุ้มไก่เหรอเอ้ย กูไปรอที่เรือแล้ว
เออเอาไก่โอ้ยแต่มึงจะไปปล่อยไก่ไงอ่ะมันยังไม่มีคอกเลย
ปล่อยในเรือไง
แต่มันลอยน้ำหนีนะเว้ย
เนี่ยใช่เหรอ
เออมันชอบลงน้ำ
ไอ้กูวางไก่ก่อนได้ปะกูจะกินน้ำ
เออ มึงค่อยแล้วเวลามึงจะไปเก็บมึงก็ต้องไล่มันแล้วกด E เก็บได้เลยอ่ะ
เออเราต้องไล่ด้วยเหรอ
จะวิ่งหนีมึงไง
อ่ะโอเคแล้วกูต้อง
นี่ไงค้อนไอ้สัตว์ว่าแล้วไม่ได้เก็บ
โอ้โห อ่ะ
ทำไมไม่เก็บค้อนวะเพื่อน ไปเลขสองได้ปะ
นะ
ไปกระโดดน้ำกระโดดน้ำ ลาวา
โอ้โหให้กูไปเอาชีวิตไปเสี่ยงอีกแล้ว
อืม
แล้วไก่อยู่ไหนวะเนี่ย
อ้าว หาคำไก่หาย
มาอยู่ข้างล่าง ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เออ
ชิป๊อปไก่วิ่งไวจังวะ
อืม
เออกูไปรอเรือแล้ว
เอา เลขสองมึงอะ
เลขสองไปทางไหนอ่ะ เออ
ไปเลขสองอะ
อย่าให้กูอุ้มไก่ไปด้วย เลขสองก็ต้องไปเอาอะไรอ่ะ
<laughs> เอาไอ้ตรงป้ายอะไปกดตรงป้ายอะ
กูกดนะไม่ใช่เหรอเลขสองอ่ะ
ไม่แต่ของยังไม่ครบมันกดไม่ได้ ตอนนี้ของครบแล้วไปกดได้
ยังไงกูต้องอุ้มไก่ไปกดมันนะ
<laughs> มึงไปรอเรือก็ได้ เดี๋ยวกูเดินจะถึงแล้วเนี่ย
อ้าวกูยังหลงทางอยู่เลยเนี่ยมึงบอกเดินจะถึงแล้ว
อะไรวะ หลงทางได้ไงวะ
Ranger Station ปุ๊บ ปุ๊บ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 
มึงเรียกมันเดี๋ยวกุ๊ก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 
นี่มันไก่จ๋าเนี่ยว่ะได้ยินไหมว่าเสียงใคร และทางกลับเรืออยู่ทางไหนวะ
มึงไม่ได้มาทางกับเรือมาทางเลขสองน่ะ
ไอ้เหี้ยหมีไอ้สัสเอ้ยเออเออเอ้ยเอ้ยเอามันดิเอามันดิ เอ้ยนี่มันหนึ่งหนึ่งกับหมีนี่หว่าโคตรโหด นี่ไงโดนไปหนึ่งแผลดิ
ไม่โดน
เอ้ยเก็บเนื้อหมีไปย่างด้วย
ไอ้เหี้ยของเต็มไม่สัตว์
มึงจะอุ้มไก่แทนกูไหมเดี๋ยวกู
โอ้โห อ๋อ
เอาเนื้อหมีให้
อ๋อมึงเก็บดิมีแต่หนังเนี่ย
มึงอุ้ม นะไม่เป็นหนังอย่างนั้น
มีแต่หนัง
หนังไม่เอาแล้วถ้างั้น
เอาไปทำของอะทำชุด
เอาละงั้นมึงอุ้มไก่ไปดิ เดี๋ยวกูไปเอาหนัง
อ่ะ
นะ
เอาเฮ้ย ไก่หนี ไอ้นิ้วไก่หนี
หนีไปไหนไง
ไม่ดู มันมีไปไหนวะ
ไป
มันมืดเดียวกูมองไม่เห็น
นี่ไงกูเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ไก่ไปไหนวะ
<laughs> เจอยังไงวะเนี่ย
กูเจอเมื่อกี้มันวิ่งด็อกแดกด็อกแดกอยู่ มันวิ่งเข้ามาในเนี่ย แล้วมันไปไหนแล้ววะ
เออ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เชี่ยมันวิ่งเข้าพุ่มไม้แล้วแม่งหายเลย
<chuckles>
เราอยู่ข้างล่างเวย ป๊อปกูหาไก่ไม่เจอ
ได้เสร็จแล้ว
มาช่วยกูหาไก่ดิ
อะไรวะน่ะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โหวีนั่นเลย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเจอแล้วเพื่อนกูเจอแล้ว มานี่เลยมานี่เลย
เออ <chuckles>
ออกมายังไงเฮ้ยแม่งลำบากกับการจับไก่
มาแล้ว เอ๊ะอันนี้มันนักจับไก่นี่หว่า
แน่นอนนี่วิ่งมาราธอนนี่เมื่อกี้เหนื่อยชิบหาย